สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีเช้าวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ครับ กับบรรยากาศบ้านเฮาก็เริ่มเย็นนิดๆแล้วครับผม ครับ หมดฝนแล้วนะครับผม เข้าสู่ต้นหนาวนะครับ พี่นัทชัยภูมิครับผม สายพระประแดงนะครับ FC ถามเขามาหลายนะครับ ว่าสายพระประแดงได้มาบอ เพิ่นมาบองวดนี้ครับ สายด่วนจากพี่นัทนะครับ ตอนเช้านะครับผม มาฟังนำกันนะครับผม ตอนนี้พี่นัทอยู่ในสาย สวัสดีครับพี่นัทครับ
สวัสดีครับ
ครับผม <laughs> หายไปงวดหนึ่งนะพี่นัทเนาะ
ครับ หายไปงวดหนึ่ง
หายไปงวดหนึ่ง เอานะครับ
กลับมาแล้ว
มาแล้วนะครับผม
กลับมา กลับมาไอ้ก็ยังเริ่มต้นชีวิตใหม่
<laughs> กลับมาเอา ดองงวดนี้บ่แน่ FC เพิ่นถามอยู่นะครับ ตัวเลขเป็นตัวเลขหางเดียวคู่เดียวนะพี่นัทเนาะ
ครับ
สายพระประแดง
แม่นครับ
ครับผม
บนชุดเดียว ล่างชุดเดียว
ครับ เอานะครับ ช่วงใกล้ๆปีใหม่ ช่วงปลายๆปีจังซี่พี่นัทแม่น
ครับ
<laughs> เออ ครับ
ก็เอาไปเป็นแนวทางไปพิจารณาเบิ่งมาช้าดีกว่าไม่มา
ครับ แม่นครับผม นะครับท่านผู้ชม เบิ่งเอา เบิ่งนะครับ เบิ่ง บ่มักก็บ่เป็นหยังท่านผู้ชมพี่น้อง
ครับ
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 เพราะว่าตัวเลขเพิ่นเป็นตัวเลขหางเดียว คู่เดียวนะครับผม
ครับ
ไม่หลายชุด
ถูกใจโดนใจก็จัดไป
ครับ เพิ่นเดินทางมาเมื่อใดพี่นัท
มาตั้งแต่วันที่ 30 แม่ครับ
ครับ มาแต่มื้อพุ้นมันมาที่คุยกับพี่นัทครับผม
แม่นครับ วันที่ 30
ก็จะลงให้ตั้งแต่พุ้นแหละครับ แต่ว่าพี่นัทเพิ่นบ่ว่าง
โอ้ย มี
ครับ
อีหยังบ่
งานเพิ่น
ธุระหลาย
ธุระหลายพี่นัท <laughs> เออ ครับ เป็นจังใดพี่นัท อาจารย์เพิ่นว่าจั่งใด อาจารย์ภูเขียว
โอ้ อาจารย์เลขขึ้นมาแล้ว อาจารย์มีการให้ลูกศิษย์ที่ว่ามาจากสายพระประแดง มีการท้าทายกันเลยแหละ
ครับผม
ว่าจักจังใด ครับ
เอา ครับ เพิ่นได้ตัวใดมาพี่นัท เอา
สามตัวบน สามไอ้ตัวบนงวดนี้ขึ้นมา 316
316
ครับ
เพิ่นเอาวิ่งตัวใดครับพี่นัท
เอาวิ่ง 1 เม็ดเดียว ตัวเดียว
วิ่ง 1 นะครับ
ครับ ฟาด ครับ 1 อย่างเดียว
สามตัว 316
สายวิ่งเรียกเอา 1
ครับ 316 ครับท่านผู้ชม
สาม
โอ้
ครับ 316
ครับ ก็จะได้
ไป อาจารย์ว่า ถ้าบอกว่าไอ้เอา1กับ0นี่ไอ้เราถ้าให้นี่เลยบอกไฟกล้าบอกว่าท่านเราบอกให้ลูกศิษย์เรา
ครับ
ว่าไอ้ ว่าเราว่าอันนี้ก็ตามความนั่นแหละเนาะ
ครับ
อันนี้บ่มีไฟหู้แต่ในความไอ้นั่นเราว่า บ่มีศูนย์ว่าท่านเราว่า
ครับอาจารย์เพิ่นว่าบ่มีศูนย์
บอกเราว่าบ่มีศูนย์ผู้ใดกล้าบอกแล้วไอ้สายวิ่งเพิ่นเนี่ยบอกว่าเอาเลยคนละ500,000เอาแสนเอา500,000เนี่ยมาใส่หนึ่งแล้วว่านะ
อ่า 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 เออเพิ่นว่าหนึ่งนี่จะมา
ตามนี้ครับ
อาจารย์เพิ่นว่าหนึ่งจะมา
ครับ แมน
ศูนย์ไม่มาครับตัดสองตัวด้วย
ครับ
ครับผม โอ้อาจารย์เพิ่นมั่นใจปานนั้น อาจารย์ภูเขียวบอก
มั่นใจครับเป็นยังวะ
ศูนย์
มัน ครับ
ศูนย์ไม่มา
แล้วว่าศูนย์ไม่มาเหรอ
ครับผม ครับ
แต่ว่าไปทางใดก็ศูนย์ดังคักอีหลีงวดนี้นะ
ดังครับพี่นัทศูนย์ดังครับ
พี่ไปไอ้มองไอ้บ้านงานศพเมื่อวาน
ครับ
ผู้ใดก็ศูนย์ผู้ใดก็ศูนย์
อ่า
พวกมาจากโคราชก็ศูนย์คักศูนย์แน่อยู่นะ
ศูนย์ครับศูนย์แน่ เลขศูนย์ดังงวดนี่ครับ ล่างเลยครับ
อาจารย์เราว่าไปกล้าบ่ล่ะคนละ500,000เนาะท่านว่า
ครับ <laughs> เพิ่นว่าศู
เราว่าบ่
เพิ่นว่าศูนย์บ่มีอาจารย์
บ่เราว่าเราจะเอา500,000น่ะมาใส่หนึ่ง
ครับเพิ่นจะมาวิ่งหนึ่งเลย
แมนเราบอกอาจารย์เราบอกไอ้ลูกศิษย์เราแหละแต่ว่าก็บ่มีผู้ใดกล้าแล้วเนาะ
ครับ ครับ
คันผู้ใดกล้าบอกติดต่อมาแล้วอ่ะ
ครับ ล่างเลยครับ ล่างตัวไหนพี่นัท
ล่าง49 เม็ดเดียว
โอ้ โอ้ วิ่งตัวไหนครับ
นั่นแหละ วิ่ง4หนักๆเน้นๆ
เก้าจะบอกกลับหัวเป็น46อีกบ่พี่นัท
กันนะกันยังว่าอยู่นี่แหละพี่ว่าตัวอันตรายไอ้6กับในเลข4หางมันมี46เนาะ
อ่า ครับ
มันบ่มี49ไหม
อืม
นั่นแหละ
ล่างวิ่งสี่
อาจารย์ว่า อาจารย์ว่ามันก็คือว่าเป็นเฮ็ดได้มันขึ้นมาแบบนั้นเนาะ
ครับ
แต่เราก็เว่าอยู่ว่า6กับ9แต่ว่า9ก็คือ9นั่นแหละแล้วว่า
อืม ครับแต่ว่า สายพระประแดงเพิ่นมาเพิ่นเน้นเลขวิ่งเด้อครับท่านผู้ชมเด้อนะครับเน้นเลขวิ่งนะครับ
ครับเน้นเลขวิ่ง อาจารย์ก็บอกว่าสี่คักๆเลยแหละบอกว่าถ้าผู้ใด
ครับ
บ่คิดว่ามันเก่าบ่มาผู้ใดมัก
ครับ
หยังก็จับสี่ใส่เลยว่าแล้วว่า
ครับผม
ครับพอสี่มันชัดคักนะ
อ่า สี่ชัดเล่นมาพี่นัท
สี่คักสี่ก็เลยมาเบิ่งในชุดไอ้ล่างสองตัวนั่นของเพิ่นก็มาดีเนาะแต่ว่ามันดันเป็น46ว่าเนี่ย
อืม ครับ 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 แมนครับผม
มันก็กลับมันอาจจะกลับหัวก็ได้ของอาจารย์แล้วบางทีก็มักกลับหัวดิ
ครับ
เออ 6 กับ 9นี่โอ้ยมักกลับหัวกันครับ
แม่นครับพี่นัท
ครับ
อาจารย์เพิ่นบ่บอกว่ามีโตชอบโตมักโตเน้นได้บ่ครับพี่นัท
อาจารย์เราเนี่ยแหละเราก็มักเลขที่เราเฮ็ดขึ้นมานี่แหละ
ครับ
ครับ
งวดนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้ลูกศิษย์อยู่บ้านแม่นบ่เพิ่นเฮ็ดให้แต่สายพระประแดง
บ่ครับ บ่ได้เฮ็ดเราเฮ็ดไอ้หลายรอบมันเลขมันบ่ตรงกันย่านลูกศิษย์มันเขวกันนะ
ครับ ครับผม
เราบอกบ้านแต่ละโอ้มีคนได้เหรียญมาจะมาให้เราเฮ็ดเราก็บ่ทันเฮ็ดเราว่าไอ้
ครับ
เราสายพระประแดงที่เดียวเลยเฮ็ดที่เดียวเลยว่าย่านเลขหลายโตแล้วว่า
ครับ ครับผม
ครับ
ท่านผู้ชม เขียนสายพระประแดง
และเหรียญเพิ่นก็เลยเอาฝากอยู่กับพี่เนี่ย
ครับ
ครับได้ปะ
อาจารย์เพิ่นว่าเลยถ้าวิ่งนี่ให้วิ่งหนึ่งศูนย์บ่มี
แมนครับเราท้าเลยแล้วว่าผู้ใดกล้าติดต่อมาเลยแล้วว่า
<laughs> เอาท่านผู้ชม
ผู้ใดแล้วมันก็ยังว่าโอ้เราแสดงว่าเรามั่นใจคักเราว่าหนึ่งคักๆนี่เราว่างั้นบ่มีหรอกศูนย์แล้วว่า
ครับ เห็นชัดเลย316คุณว่าพี่นัท
แมนขึ้นมาในชัดแจ้งครับ316
ครับ อาจารย์เพิ่นก็ย้ำ ทุกครั้งเลยครับท่านผู้ชมครับให้ตัด2ตัวด้วย
ครับ
ตัด2ตัวด้วยจะได้รวมล่างนี้จะเป็น4คู่ให้ติดบนล่างไว้นะครับพี่นัท
ครับผม
จะมีแค่นี้บนหางเดียวล่าง1คู่นะครับตัด2ตัวให้ติดบนติดล่างไว้เลยท่านผู้ชม นะครับ โอ้มักบ่ละพี่นัทเห็นตัวเลขแล้วมักบ่
โอ้มักครับมักเพราะว่าพี่มักไอ้
ครับ
ในใจก็มักหนึ่งนักหนึ่งคือกัน
ครับผม
และข้างล่างกันยังที่ว่าได้มาแหละไอ้ตอนแรกเจ้าของก็มักไอ้มักซีนั่นแหละ48นั่นแหละ
ครับ
ก็ยังมาคิดว่าอาจารย์ก็ได้49อ้าว
นะครับไอ้เลขจากไอ้ ปทุมน่ะ48เนาะพี่นัทเนาะ
แม่น 4 46
48 58มี46พร้อม
46มี46 46 48 58 56
ครับ 56 58จากปทุมครับ46 48 56 58ครับเลขจากปทุมเป็นเลขล่างเลยพี่น้อง
ล่าง
ถ้าตัวนี้
อย่างเดียวอะ ล่างอย่างเดียวไอ้นั่น
ครับ
ขึ้นบนถือว่าบ่ถือขึ้นบนถือว่าผิด
<laughs> ครับผม ครับ
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้แหล่งใหม่จากปทุมนะพี่น้องครับเป็นเลขล่างอย่างเดียวเอาเบาเท่าให้ FC ได้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ เพื่อผู้ใดเข้ามาเบิ่งที่หลัง
ครับผมนะครับอันนี้เป็นล่างอย่างเดียวนะครับสายแหล่งใหม่นะครับพี่นัทเป็นในมาแหล่งใหม่จากปทุม นะครับท่านผู้ชม เอาชุดนี้นะครับชุดสายพระประแดงนะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอครับผม316นะครับเน้นๆ16กระตัดไปนั่งครับผม3136กับตัวด้วยนะครับวิ่งนะครับสายพระประแดงเพิ่นเน้นเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งตัวเดียวบนวิ่งหนึ่ง
โอ้หาว่าเลขมา ยาก บ่ยาก เผื่อบางทีมันสิโผล่มาได้ 1331 รถพี่เมื่อวานรถงูตัวบักใหญ่หนึ่งแหม ตอนที่พี่มาไอ้
ครับ
มาไอ้จากงานศพแหมบ่าวเฒ่า
ครับ
รถไอ้งูตัวบักใหญ่เนี่ยขวางอยู่หน้ารถ ไอ้แล่นอยู่หน้ารถแหม
ครับ โอ้ ทะเบียนรถหยังพี่นัท
เลขรถพี่อะ 33 เลขรถพี่อะ 331
331 โอ้ จะบ่เบิ้ล จะบ่มา
แม่น
จะบ่มาเบิ้ลบ่ท่านผู้ชม <laughs> เอาล่าง ล่างวิ่ง 4 แล้วพี่น้องเด้อ 4 49 อย่าลืม
ครับ
หมุนขึ้นนำพี่น้อง 46 นะครับผม มา 4 เลย ล่าง 4
ครับ
ครับ บน 1
ครับ
โอ้ เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มื้อโชคมื้อหมานเนาะพี่นัท เป็นจังได หรือว่างูบ่ครับที่ตัดหน้ารถเมื่อวานเนี่ย
แม่น งูตัวบักใหญ่หนึ่งแหม โอ้ถึงว่าพี่ว่า
ครับ
เอ้า เลขรถบ่ ว่ามาเบิ่งเลขรถอาจารย์ เลขอาจารย์ก็มี 13 พร้อม ถ้าตัดสองตัวนะ
ครับ 3113 เลขของเลขอาจารย์ ครับผม
ครับ
มักตัวใดล่ะพี่นัทงวดเนี่ย ลอตเตอรี่หาตัวใดไว้ ได้ตัวใดลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่นี่พี่ไปเอาตั้งแต่บ่ทันได้เลขอาจารย์เนี่ย พี่ก็ไปอัดแต่ 48
48 <laughs> พี่นัทเป็นมัก 48 นำมาจากเลขจากปทุมท่านผู้ชม เลข
ครับ ซื้อลอตเตอรี่ละหนึ่ง
ครับ
48 มี เจอแต่เอาแต่ถามหาแต่ 48 ล่ะ
ครับผม เอาพี่นัทครับ บ่าวเฒ่ารบกวนสักหน่อยครับผม
ครับ
มื้อนี้ไพ่เอฟซีเฮงๆ ครับ
ทุกคนครับ
ครับ
ผม
ขอบคุณครับพี่นัท
ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาท่านผู้ชมนะครับ พี่นัทชัยภูมินะครับ อ.ภูเขียวนะครับ เลขวิ่งตัวเดียวนะครับผม ครับ หางเดียวคู่เดียวนะครับ แต่ว่าที่บ่าวเฒ่าตัดออกมาก็ตัดออกมา อาจจะได้ สามเพิ่นให้มา 316 วิ่ง 1 นะครับ อาจารย์เพิ่นว่า 0 ไม่มี จะเป็น 1 นะครับผม 0 ไม่มีวิ่งบนวิ่ง 1 นะครับ 316 16 31 36 ล่างวิ่ง 4 49 อย่าลืม 46 กับหมุนขึ้นนำพี่น้อง นัดติดบนติดล่างไหมครับ แค่สี่คู่นะครับ หางเดียวกับคู่เดียวครับ มื้อนี้โชคๆ มันๆ เฮงๆ นะครับผม ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่อง ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคน สุขภาพแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืนเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ สุขุสุคนนำครับ ให้ได้โชค ให้เฮงๆ ให้รวยๆ สวัสดีครับ